ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมวิทยาแก้วภราดัย สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับระบบบัญชีรายชื่อ ในสิบพรรคนะครับที่ เตรียมตัวเป็นฝ่ายค้านไว้ขณะนี้นะครับ ก็ยังมีเวลาพอสมควรก็ขออนุญาตรบกวนไม่เต็มเวลานะครับ ผมเหลืออยู่เกือบชั่วโมงแต่จะใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีครับ เพื่อทำความเข้าใจบางประการ เพราะมาถึงเวลานี้นะครับ ฝ่ายที่ ร่วมกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นวุฒิสมาชิก สิบพรรคที่เตรียมเป็นฝ่ายค้าน รวมทั้งเจ็ดพรรค ที่เตรียมจะเป็นรัฐบาล มีความคิดเหมือนกันหมดครับว่า ทั้งวุฒิสมาชิกส่วนใหญ่วันนี้ท่านก็ไม่อยากให้ไปแตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง พรรคที่เตรียมเป็นรัฐบาลแปดพรรค ก็ มีพรรคเดียวครับที่อยากแตะ ส่วนอีกเจ็ดพรรคท่านก็ยืนยันในหลักการว่าไม่อยากแตะ มาทางสิบพรรคที่เตรียมเป็นฝ่ายค้าน ทั้งหมดคิดเหมือนกันหมดครับ เราไม่อยากให้แตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มันก็เลยเกิดคำนิยามว่า ความไม่ปกติทางการเมือง คราวนี้ท่านประธานนึกออกไหมครับว่าความไม่ปกติทางการเมืองมันอยู่ตรงไหน เราเลือกตั้งมาตั้งแต่เป็นประชาธิปไตยสองสี่เจ็ดห้าเปลี่ยนแปลงมา ท่านประธานก็ผ่านการเลือกตั้งมาหลายเป็นสิบกว่าสมัยครับผมก็ร่วมสิบกว่าสมัย ท่านเคยเห็นการเลือกตั้งมีชูนโยบายอย่างนี้ไหมครับ มันเป็นความไม่ปกติ วันที่พรรคการเมืองพรรคเดียว แล้วก็เสนอนโยบายในการที่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองผมไม่อธิบายความลงในรายละเอียดเพราะฟังมาทั้งวันแล้ว ขณะที่ในสภาเรามีสิบแปดพรรคการเมือง สิบเจ็ดพรรคการเมืองไม่เอาด้วย บวกกับวุฒิสมาชิกส่วนใหญ่ก็ท่าทีไม่เอาด้วย คราวนี้ความไม่ปกติที่เกิดขึ้นนี่ รู้สึกไหมครับว่าใครไม่ปกติ ผมคิดว่าต้องทบทวนใหม่นะครับว่าที่อภิปรายทั้งหมดไม่มีใครติดใจคุณพิธา แต่ติดใจนโยบายพรรคการเมืองของพรรคก้าวไกล ที่กล้าประกาศเรื่องที่ไม่เคยเกิดมาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งแรกเลยครับเกิดอย่างนี้ แล้วกลับมาเรียกร้องว่าคนอื่นผิดปกติหมดรัฐธรรมนูญผิดปกติสวผิดปกติเรียกร้องให้คนอื่นเข้าสู่ภาวะปกติ ขณะที่ตัวเองมีสิบสี่ล้านเสียงและก็คลุมหมด อีกสิบเจ็ดพรรคการเมืองเขาไม่เอาด้วย ทบทวนตัวเองหน่อยได้ไหมครับว่าติดขัดอะไรที่คุณพิธาโดนค้านตั้งแต่เช้าจนเย็น ไอ้นี่ยังไม่ได้พูดถึงคุณสมบัติคุณพิธานะครับเขาพูดเรื่องนโยบายเรื่องเดียว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจะปรับปรุงให้มันปกติก็ต้องปรับปรุงให้ถูกที่ครับ มันไม่ปกติตรงไหน การเมืองเราผ่านมาเกือบแปดสิบปีในระบบประชาธิปไตยเลือกตั้งมาสิบกว่าครั้งจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนก็ตามจะปฏิวัติอะไรก็ตาม แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่สภามาถกเรื่องนี้เรื่องเดียว และก็ติดใจเรื่องนี้เรื่องเดียว แต่คนที่มีเสียงที่อ้างว่าสิบสี่ล้านเสียงน้อยกว่าทั้งสภานี้ทั้งหมด กลับจะข่มขืนสภาเอาไปคล้อยตามตัวเอง นี่แหละความไม่ปกติครับ ถ้าทบทวนเสียใหม่สักเรื่องเดียวครับ ผมคิดว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้น แล้วก็แน่ใจครับไม่ใช่หนักใจเฉพาะฝ่ายค้านหรือประชาชนหรือสว พรรคที่ไปร่วมรัฐบาลแปดพรรคเขาก็หนักใจ ตกลงกันแล้วไม่ยุ่งเรื่องนี้แต่ไปเม้มว่า ขอทำส่วนตัว เริ่มจะอยู่ปกติสุขได้ไงครับ คราวนี้อ้างความไม่ปกติ ขณะที่ตัวเองไม่ปกติ มาข่มขืนตัวเองคนอื่นให้คล้อยตามตัวเอง ผมคิดว่าเป็นตรรกะที่อธิบายยาก เพราะผมก็อยากให้ถ้าคุณพิธาขึ้นตอบก็ทบทวนครับ อีกก้าวเดียวถึงนายกรัฐมนตรีครับ แล้วก็นั้นคุณพิธาก็รู้ว่าติดเรื่องอะไร แล้วทุกคนในสภานี้ก็รู้ครับสังคมก็รู้ครับว่าติดเรื่องอะไร ขยับก้าวนั้นเสียได้ไหมครับ มีนโยบายสามร้อยกว่าข้อ ที่เขียนไว้ทิ้งหมด ติดใจข้อเดียว ผมก็ว่าคนอื่นก็ติดใจข้อนี้ข้อเดียวเหมือนกันครับ เพราะถ้าจบได้อยากก้าวอีกก้าวเดียวเป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องง่ายครับตัดสินใจซะ ออกจากปากคนคนเดียวก็ไปได้ครับขอบคุณครับ